พี่จิ้งเถา เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่เหนื่อยแล้ว ขอตัวไปพักก่อนนะ เซียวเฉิง มีอะไรเหรอ พี่จิ้งเถา พี่ชอบลู่อีโจใช่ไหม คือ เรื่องนั้นน่ะ ทำไมจู่ๆนายถึงได้ถามเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ ถ้าอย่างนั้น เพราะจากท่าทางของพี่จิ้งเถาแล้ว เห็นได้ชัดว่าพี่ชอบเขา เอ๊ะ จริงเหรอ ลู่อีโจทำเกินไปแล้ว ทั้งที่ได้รับความชอบจากพี่จิ้งเถาแล้วแท้ๆ แต่กลับไม่รักษาไว้ให้ดี เรื่องของความรักเนี่ย จะบังคับให้คนอื่นยอมรับง่ายๆก็คงไม่ได้หรอกนะ ไม่รู้สึกขยะแขยงได้ยังไง ฉันชอบผู้ชายจริงๆด้วย จริงๆแล้ว การชอบใครสักคนไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คนรู้สึกสะอิดสะเอียนอะไรหรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกัน จะถนัดมือซ้ายหรือมือขวาก็เป็นเรื่องปกติทั้งนั้นแหละ ผมไม่หัวเราะเยาะใครและผมก็ไม่รู้สึกขยะแขยงใครด้วย แต่เซียวเฉิงนาย แต่ว่าถ้าคนที่พี่จิ้งเถาชอบคือผม ผมจะไม่ทำให้พี่จิ้งเถาเสียใจอย่างแน่นอน เออ ไม่อยากจะเชื่อ นะนายกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่น่ะ พี่จิ้งเถา พี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าผมรู้สึกยังไงกับพี่เนี่ย พี่จิ้งเถา ผมจะดูแลพี่เป็นอย่างดี ผมจะไม่ทำให้พี่เสียใจเหมือนกับลู่อีโจนะ เออ คือ ขอโทษนะ พี่จิ้งเถา พี่จิ้งเถา ผมจะไม่ยอมแพ้ พี่จะต้องอยู่กับผมเท่านั้น ภายในห้อง ความรู้สึกนี้มัน พระเจ้า นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เซียวเฉิงเป็นเกย์เหมือนกับฉันอย่างนั้นเหรอ อ้อย นี่ฉันเป็นเกย์อย่างนั้นเหรอ นั่นเป็นเหตุผลที่ลูกอีโจบอกให้ฉันอยู่ห่างจากเซียวเฉิงสินะ แต่ทำไมลูกอีโจที่แมนๆคนหนึ่งถึงได้เรดาร์ดีกว่าฉันด้วยล่ะ ไม่ได้ จะอยู่ที่บ้านของเซียวเฉิงไม่ได้แล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้สึกผิดกับเขา แต่ก็ดีสำหรับการที่จะตัดความสัมพันธ์กับเขาให้เร็วที่สุดเหมือนกัน เซียวเฉิง ฉันมีงานอื่นที่ต้องทำ ต้องไปแล้วนะ ขอบใจนะ หวังว่าเราจะยังเป็นเพื่อนกันได้ เพื่อหลีกเลี่ยงความอึดอัด เลยรอจนดึกขนาดนี้ ตอนนี้เซียวเฉิงก็น่าจะหลับไปแล้ว ไปหาโรงแรมเพื่อจัดการกับคืนนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ อะไรเนี่ย ใครกัน เอ๊ะ นี่คิดจะทำอะไรกันแน่ ลูกอีโจ เป็นนาย ทำไมนายยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ นายคงไม่ได้ยืนรออยู่หน้าประตูตลอดเวลาหรอกใช่ไหม เอ๊ะ อืม อะ ลู่อีโจกำลังจูบฉัน เรื่องจริงเหรอ และลู่อีโจ เดี๋ยวก่อนสิ เถาๆฉันคิดดีแล้วนะ คิดดีเรื่องอะไรเหรอ ฉันไม่ได้แค่อยากเป็นผู้จัดการหรือเป็นเพื่อนกับนาย ฉันยังอยากอยู่กับนายตลอดไปตลอดชีวิตเนี่ย เถาๆฉันชอบนาย ไม่ใช่แค่ความชอบแบบเพื่อน ทำไมจู่ๆนายถึงได้ ฉันไม่รู้ความรู้สึกที่ฉันมีต่อนายมาโดยตลอด แต่ว่าตอนที่ฉันเห็นนายมาอยู่ที่บ้านของเซียวเฉิง ฉันอิจฉาแทบตาย ฉันไม่อยากที่จะเสียนายไปนะ เถาๆ ลู่อีโจ นาย เข้าใจแล้วล่ะ ดังนั้นเถาๆนายยอมที่จะอยู่กับฉันตลอดไปหรือไม่ ฉันยอมแน่นอน ลู่อีโจ นายไม่รู้หรอกว่าฉันรอคอยคำพูดนี้ของนายมานานแค่ไหนกัน ลูก กลับบ้านกันเถอะ ก็ได้ งั้นพวกเราไปกันเถอะนะ มาสิ ไม่จับมือแฟนใหม่ของเธอหน่อยเหรอ แฟนใหม่ รู้แล้ว ลู่อีโจ นายนี่เปลี่ยนไปเร็วเกินไปหรือเปล่า อยู่ๆ ก็พูดจาไร้สาระแบบนี้ มันสมเหตุสมผลเหรอ แต่ก็ช่างเถอะ แบบนี้เนี่ยมันดีที่สุดแล้ว นี่เราทำอะไรเขย่ามือเท้าข้างเดียวกัน <laughs> มีความสุขนะสิ พี่จิ้งเถา พี่เป็นคนบังคับฉันเองนะ เธอต้องเป็นของฉันเท่านั้น อะ เป็นอะไรไปล่ะ หยุดรถทำไม เธอรอฉันในรถนะ ดึกดื่นป่านนี้ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้ออะไรกัน ดูลึกลับจังแฮะ เธอซื้ออะไรมาเหรอ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง อะไรของเขานะ บ้านของจิ้งเถา อี ลู่อีโจ ตกลงว่านายซื้ออะไรมากันแน่เนี่ย หรือว่าเป็นเพราะเธอไม่ได้กินข้าวก็เลยซื้อของกินมา เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อ นี่ นายจะทำอะไรเนี่ย ลู่อีโจ เดี๋ยวก่อนสิ มันเกี่ยวข้องกับการกินจริงๆด้วย แต่มันเพื่อกินเธอนะ เอ๊ะ นี่มัน ลูอีโจ นี่มันเร็วเกินไปแล้ว ต้นไม้เหล็กบานอยู่ๆก็กลายเป็นดอกไม้กินคน เร็วเหรอ เมื่อก่อนเธออยากทำแบบนี้กับฉันมาตลอดไม่ใช่เหรอ แต่ว่าฉัน ไง ไม่อยากจริงๆเหรอ อยาก สัมผัสนี่มันดีจริงๆ ช่วยด้วย ใครจะรับมือไหวนะ แต่ว่าเธอทำเป็นเหรอ ฉันรอเธออยู่ข้างนอกตั้งนานแล้ว ฉันดูหนังมาหลายเรื่องแล้วล่ะ อะไรที่ควรเรียนก็เรียนรู้ได้แล้วล่ะ เออ ลู่อีโจไม่คิดเลยว่านายจะดูหนังด้วย นายกลายเป็นคน เถาๆยังมีเวลาอีกมากกว่าฟ้าจะสว่าง เรามาค่อยๆทำกันเถอะ ไม่เอาแล้ว ลู่อีโจนี่มันกี่ครั้งแล้วนะ ยกสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่นายก็พูดแบบนี้นี่นะ ผู้ชายที่ไม่เปิดใจ พอเปิดใจทีไรก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย คงไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคืนหรอกนะ ฉันว่าย้ายไปอยู่คนละที่กับลู่อีโจดีกว่า ก๊อกก๊อกก๊อก เถาเถา นายตื่นแล้วเหรอ ฉันทำอาหารเช้าเอาไว้ นายเก็บของแล้วออกมากินเถอะ อ๋อ ครับครับ ลู่อีโจหน้าตาหล่อเหลา ฉันอยากอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตเลย ระหว่างทานอาหาร เออ นี่เถาเถา วันนี้มีงานที่ต้องทำ ร่างกายของนายเป็นยังไงบ้างล่ะ ได้สิ ฉันไม่มีปัญหาอะไรหรอก ก้นนายไม่เจ็บเหรอ เออ อะไรของนายเนี่ย ใช่เวลาไหมล่ะ ลูกอีโจ นายหยุดพูดแบบนี้ได้ไหม ฉันไม่เจ็บหรอกนะ เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ เถาเถา นายอย่าฝืนเลยนะ หุบปากนะ ยังไงฉันก็สบายดีอยู่แล้ว ฉันจะไปรอข้างล่างแหละ เมื่อก่อนไม่เห็นเถาเถาขี้เขินขนาดนี้นี่นะ ยังทำตัวน่ารักอยู่เลย